สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของครูออนจากเพจ On Art Book นะคะ เพจเกี่ยวกับการวาดรูปเพื่อให้การวาดการลงสีของเราดีขึ้น และครูจะคอยช่วยให้นักเรียนได้ความรู้สึกของความภาคภูมิใจและกล้าที่จะลงมือทำค่ะ สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของครูออนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออนอาร์ตบุ๊ก ดอท คอม นะคะ อี พี แปด วันนี้นะคะ ครูขอพูดถึงเรื่องของควรที่จะฝึกวาดรูปตอนไหนถึงจะได้ผลที่สุด ในทุกๆวันนะคะ เราทุกคนก็จะมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ ครูก็สังเกตจากการที่นักเรียนของครูเนี่ยส่งการบ้านกันมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะส่งให้ครูออนกันเยอะในวันหยุดนะคะ แล้วก็จะมีบ้างที่ส่งช่วงค่ำๆ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ส่งมาหลังเที่ยงคืน ก็บางคืนถ้าหากครูยังไม่นอนก็จะช่วยดูให้ตอนนั้นเลยค่ะ ครูคงจะพูดได้แต่ตอนนี้เลยนะคะว่าการฝึกในตอนที่เราว่างแล้วก็มีอารมณ์อยากจะฝึกที่สุดนั่นแหละ ที่จะได้ผลดีที่สุด แต่ปัญหาคือเมื่อเราสามารถที่จะทำตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย เราก็จะไม่ได้ใส่ในตารางการฝึกวาดรูปของเราลงไปในตารางงานประจำวันของเราสักทีอะค่ะ ทำให้ในที่สุดเราก็จะยังไม่ได้เริ่มฝึกวาดรูปดังที่ใจเราแบบตั้งใจไว้ หากว่าเราให้ความสำคัญกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากพอนะคะ เราก็มักจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอถูกต้องไหมคะ ลองดูคนที่แบบตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย เขาก็จะไม่เคยไม่มีเวลาให้กับสิ่งนั้นเลย คือยังไงคนเราก็ต้องหาเวลาเพื่อทำสิ่งนั้นให้ได้ เพราะว่าเราต้องการที่จะทำมันถูกไหมคะ ดังนั้นครูคิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหาเวลาได้ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มหาเมื่อไหร่ ศิลปะเนี่ยมักจะเดินทางมาหาผู้ที่ทำงานศิลปะได้เสมอนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูคลาสเรียนออนไลน์ของครูออนนะคะ ที่จะช่วยให้เราจัดระเบียบนะคะ ฝึกฝน แล้วก็เป็นตารางเบาๆให้กับนักเรียน แล้วก็ให้นักเรียนได้พัฒนาการวาดรูปได้อย่างตรงจุดนะคะ ได้ที่ปุ่ม Shop หรือว่าร้านค้าในเพจ Facebook On Art Book นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง อี พี ที่แปด ของครูออนมากๆเลยนะคะ หากว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ครูออนด้วยนะคะ สามารถเข้าไปพูดคุยทักทายกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออนอาร์ตบุ๊ก ดอท คอม รูปดีๆมีได้เพียงแค่เรากล้าที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ค่ะ